สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนนะคะสาวน้ำยืนมาเก็บบักเงาะค่ะ <laughs> สั่งว่าว่าซั่นเนาะ สิมาเอาทุเรียนพี่น้องมื้อนี้ อยู่ที่ สวนเงาะสวนทุเรียนแม่สุบ้านนาประชุมนะคะ สาวน้ำยืนจองทุเรียนไว้ต้นหนึ่งอันคนอื่นเขาเจ้ามาเอาไปเบิดแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> เขามาเอาจนได้กินแล้ว แต่สาวน้ำยืนบ่ค่อยมีเวลาก็เลยบอกแม่เพิ่นว่าเดี๋ยวไปเอาที่หลังหมู่ <laughs> ไปเอาที่หลังหมู่พ่อมาฮอดเห็นนี่แม่ เพิ่นเก็บ คุณพ่อนำภาษีว่าแม่ผู้เดียวบ่ได้ผู้บ่าวก็มีค่ะผู้บ่าวก็มี <laughs> ผู้บ่าวซ้ำน้อยก็มีค่ะโอ้ยม่วนเก็บบักเงาะอยู่พี่น้องกำลังเก็บเงาะเนี่ยเพิ่นขายหน้าสวนนะคะพี่น้องยังขายดีคือเก่าสาวน้ำยืนได้ยินก็มีแฮงใจเพราะว่า หลายพื้นที่เพิ่นว่าเงาะทุเรียนราคาตกต่ำว่าซั่นนะคะแต่บ้านเฮาก็ยังซอยกันซื้อกินยังซอยกันอุดหนุนอยู่เพราะฉะนั้น ตกต่ำเป็นบางหม่องคือว่าเนาะ <laughs> บางหม่องก็ยังไปได้เรื่อยๆก็ต้องขอบคุณได้หลายนะคะโดยเฉพาะสวนแม่สุหม่องนี้ถามแล้วว่าหันนี้มือนึงก็ออกเกือบตันนึงอยู่นะคะพี่น้องคะคือมีการค้าการขายพี่น้องมาแวะหน้าสวน มือละเกือบตันพี่น้องมือละเกือบตันฟังแล้วก็มีแฮงใจเนาะ <laughs> เหลืออีกหลายหลายพี่น้องบักเงาะรวม20ไร่นะคะตอนนี้กำลังเก็บสุกแบบเต็มที่แห้งมากรอบนี้พี่น้องคะบ่คือตอนที่สาวน้ำยืนมาถ่ายคลิปแรกนะสาวน้ำยืนมาถ่ายนั่น กำลังสุก <laughs> กำลังสุกยังเป็นเหลืองๆเขียวๆอยู่แต่ว่ามาคลิปนี้สุดยอดพี่น้องมีแต่หน่วยแดงๆเลยค่ะเนี่ยผู้ใดบ่ทันได้มาชมบ่ทันได้มาชิมต้องฟ้าวมานะคะที่หน้าประชุมอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่ามื้อนี้สาวน้ำยืนมาเอา ทุเรียนนะคะ <laughs> มาเอาทุเรียนกะมาเก็บเงาะก่อนพุ่นผู้สาวก็บอกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แม่เด้ <laughs> อนาคตข้างหน้าหลานสาวแม่สุนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะให้ยายทำจุดเช็คอินเพิ่นว่าโอ้ยพุ่นได้หลานสาวก็ได้หลานสาวอยากให้คุณยายเฮ็ดเป็นคาเฟ่เป็นจุดเช็คอินในสวนเงาะว่าซั่นบ่แน่ค่ะอนาคตข้างหน้าอาจจะได้เห็นพี่น้อง
บ้านเฮามันใหญ่ๆท้องใบเนาะขาแข็งๆเนี่ย
บรรยากาศของการเก็บบักเงาะนะคะพุ่น อันปีนขึ้นอยู่สูงๆนั่น แม่เฮาปีนขึ้นไปทั้งหันนั่นอันใส่ส่งอยู่เด้อนั่นพี่น้องบ่แม่นผ้าถุงเด้อนั่น <laughs> บ่แม่นสิ้นเด้อว่าซั่น <laughs> มาคือถ่ายแม่ก่อนหมู่เนาะวะ <laughs> แม่เราปีนขึ้นไปพุ่นนี่เป็นน้องสาว น้องสาวแม่สุเด้เนาะ ปีนขึ้นไปเองเลยพุ่น อยู่ปลายบักเงาะปลายต้นบักเงาะพุ่นค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศของการเก็บเงาะสดๆจากสวนแม่สุ ยังอีกหลายพี่น้อง
ขึ้นอยู่เฮาหลายเห็นว่าเพิ่นสัมภาษณ์เฮาอยู่หู
เหลืออีกเป็น
เดือนนี่ก็บ่เบิดเนาะ
20 ตันพุ่นละนัว
แม่นมันโตคักสิได้
โอ้ยดกแห้งพุ่นฟังนั่นส้นนั่นยังเป็นแดงๆอยู่ค่ะ
เห็นแตะหม่อง
ไปทางนั้นค่ะไปทางนั้นริมพุ่นเลยค่ะริมพุ่นน่ะขับรถมานะเขาจะเห็นเลยเป็นแดงๆอยู่จ้ะ มาชมสวนพี่น้องมาชมสวน
อยากให้เขาไปที่นี่ในพุ่น
อันอย่าโยนใส่หัวหนูเด้อแม่
จ้า แล้วแต่มันสิไปเด้อลูกเอ้ย
แล้วแต่มันสิไปเด้อว่าซั่นเนาะ โอ้เก็บแบบนี้เอง ต้นสูงๆหนูคิดยากนำอยู่ว่าเพิ่นเก็บจังใดเนาะหนูว่าโอ้เพิ่นก็สิมีไม้สอยแบบนี้เนาะ อ๋อจ้ะ
หนีบกอดหนีบกอดโอ้ย
อ้าวเก็บแล้วก็มีแผนกขน แผนกปีน <laughs> แผนกเก็บ แผนกแยกได้ว่าตาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นคัดแยกอยู่หน้าสวนพี่น้องคะ ขอบคุณมากขายดีค่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่เข่งใส่เข่งไว้นี่คือ คัดแยกมาแล้วนะคะสุกแดงดีขนาดคือเต็มที่สุกเต็มที่แห้ง งามแห้งค่ะ ป๊าดพี่น้องค่ะ เงาะสดๆจากสวน คัดแยกออกมาใส่เข่งใส่เข่งไว้ทาลูกค้าพี่น้องค่ะ สุดยอดแห้งค่ะ ไปเลาะมาแล้วแม่นบ่คะ
แม่ค่ะคือสิได้ออก
เป็นจังไดแน่เลาะ ทั่วบ่เลาะทั่วบ่ ไปเบิดแล้วบ่คะโซนพุ่นไปแล้วบ่ ไปบ่ทั่วสวนเลยแม่นบ่
เบิ่งแต่อยู่แถวใกล้ๆนี่
แต่เงาะนี่ก็20 ไร่ เลาะทั่วบ่ว่าซั่นเนาะ โอ้ยพี่น้องคะเนี่ย3 โล 100นะคะหน้าสวน ยังขายดิบขายดีขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ต่างชมสวนพี่น้องลางคนบอกว่า ราคาเงาะ หน้าสวนคือแพงแท้ กะจะให้ขายขาดทุนบ่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขายได้ราคาซ้ำนี่พี่น้องซอยกันสนับสนุนนี่ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้อง ก็เอาราคาชมสวน ก็ซื้อกลับไปฝากไปตอนผู้อยู่ทั้งบ้านนำแบบนี้นะคะ แม่ก็ขายราคา3กิโล3กิโล100พี่น้องกิโลละ35บาทนะคะ
ไม่ไอตัวขาวๆให้อีกเนี่ยจะต่อทำไม
ยังหนาแน่นนะคะผู้มาชมสวนผู้มาอุดหนุนแม่สุค่ะผู้มาอุดหนุนแม่สุนี่แม่สุกำลังคุยกับผู้บ่าวซ้ำหน่อยอยู่ <laughs> มาซื้อทุเรียนผู้บ่าวซ้ำหน่อยมาซื้อทุเรียนพี่น้อง <laughs> ให้ลูกให้หลานไปค่ะแม่ไปเอาไปเนอะ <laughs>
เอา ให้
เออเอา
หลงผู้บ่าวสำหน่อย
<laughs> โอ้ยแม่สูว่าหลงผู้บ่าวซ้ำหน่อยแล้วว่าตอนนี้โอ้ยเอาให้ลูกให้หลานไปค่ะแม่เอา จ้า
จะจิ้มไหม จะจิ้มยาไหม ถ้าไม่จิ้มยาเดี๋ยวมันจะชา
ป้ายบ่ลูก มันจะสุกบ่สม่ำเสมอป้ายโลด
ไปเลยไปเลย
สวัสดีค่ะแม่สุสวัสดีค่ะกำลังขายทุเรียนแม่คะอธิป้ายทุเรียนนั่นคืออย่างนะคะแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังขายทุเรียน น้ำยา
มัน
มันจะมีเร่งให้สุก
ค่ะ
ค่ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายาอะไร
เขา อ๋อเหรอ
แล้วเขาผสมเอ็ม
M150 อ๋อจ้ะ
จ้ะ
ค่ะ หลงค่าล่มผู้เบาซ้ำหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ขาย เหลืออยู่2หน่วยว่าสัน มาเบิงเป็นสื่อเงาะมาเบิงเป็นสื่อเงาะ ถุงละ10กิโลบ่คะ แม่ราคาพิเศษไหมคะ10กิโลนั่น
ค่ะ
10กิโลเท่าไหร่คะถุงหนึ่งนะ
เขาเอาของดี
10กิโลเท่าไหร่นะแม่
10 กิโลเท่าไหร่หนู200
จ้ะ
3 270
270 อ๋อขาย27บาทอ๋อจ้ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะขาย 27 บาท
จ้ะขายดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะ
เนี่ย
เอาขึ้นเทิงห่านแป๊บเดียวเบิดแล้วพี่น้องเอาขึ้นไม่เนาะแม่เนาะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อหนึ่งมือหนึ่งเดี๋ยวไลฟ์บันไดก็ค่ะแม่
วันละ
จะ
แถวกว่า
แถวกว่าๆนี่คืออะไรคะแม่
หมื่นกว่า
<laughs> ขายเบิดมือแล้วประมาณจะกิโลค่ะแม่
ประมาณ 600-700เนี่ย
เงาะนี่ค่ะ 600-700 นานสาวน้ำยืน
ค่ะ 600-700 โล
สาวน้ำยืนไปนั่งอยู่ใต้ต้นเมืองหันบอกว่าแม่แล้วขายเบิดเกือบมือละตัน แม่นอีหลี วันที่ถึงตัน มีบ่แม่
ค่ะ
ถึงตันมีไหมบางวัน
มีค่ะ
มี
มี
อ๋อ
มีคนเข้ามารับเอาหลายร้อยโลอ่ะแล้วก็เราก็ขายในนี้
ค่ะค่ะ อ๋อจ้ะ มือละเป็นตันก็มีเนาะ
ค่ะ
ห่วย งอเฮานี่สิพ่อขายพ่อแม่แบบนี้ <laughs>
<laughs>
ปิดบ่ทันเด้เนาะแม่เนาะโอ้ยเงาะ 20ไร่นี่สิพ่อขายบ่เนาะแม่บัดตานี้
ก็พอได้ก็พอได้
<laughs> เว้าหมู่
มันก็พอได้เนี่ยแต่ถ้า
จ้า
จะสรุปยอดเลยเนี่ย มันก็
จ้า
มิน
มิน
ค่ะ
จ้า
เพราะว่าเราลงนั่นเยอะ
จ้า
ทั้งปุ๋ยทั้งยา
ค่ะ ธรรมดา
ถ้าจะมาคิดบวกคนงานด้วยนี่เกือบ
คนงานแม่กับบักหลายคนพี่น้องค่ะซอยกันเก็บแต่คนงานก็มีแต่พี่น้องมั้งหนูแนมเบิ่งแล้ว
ค่ะ ก็พี่น้องก็จ่ายต้องจ่าย
คนงานกับพี่น้องก็ซ้ำเฮ็ดให้พี่น้อง
จ่ายคนละถุงละถุงไป
จ้ะ ก็ซ้ำเฮ็ดให้พี่น้องเขามีงานทำเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะเฮ็ด
นึกว่าจะร่วมกัน
ให้พี่น้องได้กินให้พี่น้องมีงานทำเบิ่งที่ละนี่เนี่ย คุณนะบรรยากาศมาพี่น้องค่ะขายดิบขายดีออนซ่อนอยู่ค่ะ
เอากระตะกร้าเรามัน
พี่น้องก็มาเบิงมาอุดหนุนไปเนาะ
ใส่เบางละละ ใส่เบางละละตะกร้าเฮา
ราคาชมสวน ราคาอุดหนุนกัน
ตัวนี้ไงงอขัด
เก็บสดๆจากสวน
คนเพิ่นมีพูนพูนคุณหามไปเอามาแน่
เดี๋ยวสิไปเก็บเดี๋ยวสิไปตัดทุเรียนในนี่พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศหน้าสวน แม่สุก่อน พี่น้องก็มาเรื่อยๆแบบนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มาอุดหนุน โอ้มาจากเดชอุดมบ่
มาทางนี้เลยเด้อของไอ
ค่ะคนขึ้นรถกันแล้ว
ตัวนั้นไปเรียกออกเด้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณน่ะขอบคุณนะคะเอ้ย
อันนี้เขา
จ้ะ คนมาแต่ละเป็นรถเป็นรถแบบนี้ขายดีขายดี
จอดได้คนนี้
ขายดีขายดีขายดี
อยากจะให้คนตัวผอมๆนะขึ้นไปตัดคอของสาวน้ำยืนสูงนะ
ก็พร้อมตัว70 โล
ผอมเก็บ
กำลังหาคนสิไปตัดทุเรียนพี่น้องค่ะผู้ใดสิอาสาไปตัดทุเรียนมื้อนี้สิถ่ายคลิปเด้อ
โอ้ไอเอจะได้ออกคลิปแล้วบัดนี้
สิถ่ายคลิปตัดทุเรียนเด้แต่ตอนนี้เงาะสวยๆบางแน่ล่ะอุ้ยแม่เพิ่นเฮ็ดเป็นพั่วน่ะ
แล้วไอเอ
อุ้ย ยกพั่วแบบนั้นก็ได้บ่คะแม่ <laughs> อุ้ยพี่น้องคะ ปาดเนาะ งามคักงามแน่ เฮ้ย
เดี๋ยวจะทำชั่ว
มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่ทันได้มาชมบ่ทันได้มาเที่ยว มาเด้อพี่น้องเด้อจะแม่นอ่อนซ้อนหลายกำลังสุกแดงงามแห้งตอนนี้ หลังจากนี้จัก2 สัปดาห์นี้แห้งสิเบิดเด้บัดนี้ <laughs> บ่แม่นแห้งสิงามวะแห้งสิเบิดเด้อมาบ่ทันเด้เนาะเออจ้ะ เนี่ยกับแม่ โอ้ยแม่คะ สุดยอดสุดยอด แม่นค่ะนี่ เข้าใจเว้าเนาะแม่เนาะสุดยอด ผู้ เดี๋ยว ผู้คัดแยกก็งามงามว่าซั่น ยายต้องเว้าแบบนี้ว่าแต่เป็นสาวข่อยกับผู้หนึงในตองอูแล้วว่าซั่น
บอกว่าก็มาได้ครับบอกว่า
คือมาซื้อนี่บ่ต้องเว้าถึงราคาเลยพี่น้องมาเก็บบรรยากาศแบบนี้นี่ม่วนกว่ากันหลายค่ะถือว่ามาเที่ยวมาเบิงค่ะนี่ มาเที่ยวมาเบิง
สวยไหมคะ
สวยค่ะ คนถือน่ะสวยค่ะเนี่ย คนถือน่ะงามมาสันเนาะจ้า นี่มัดละร้อยพี่น้องค่ะ แบบงามเฮ็ดเป็นมัดไว้แบบสดๆก็มี เงาะสดๆจากสวนแม่สุ บ้านนาประชุม ก็ยังคงแวะมาได้นะคะ ขอบคุณได้หลายค่ะแม่ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะจ้า